สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาดูอนาคตความรักของเพื่อนๆกับเขานะคะ ในช่วงนี้นะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะสิริก็ขอดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก่อนค่ะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก่อนนะคะแปดไม้เท้านะคะธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ราชาถือดาบธาตุลมเมถุนตุลกุม สองไม้เท้าธาตุไฟนะคะเพื่อนๆ ราชินีถือถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกเหรียญธาตุดินมังกรพฤษภกัน เพื่อนๆมีพลังงานของชาวธาตุไฟ ธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินนะคะ มาทุกธาตุเลยนะคะ แต่จะค่อนไปทางธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูมากกว่าค่ะ เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบอยู่ในบังคับของใครนะคะ ค่อนข้างที่จะดื้อ มีความแน่วแน่นะคะ มีความเด็ดเดี่ยว แต่เพื่อนๆนะคะ จะซ่อนบุคลิกนี้ไว้นะคะ การที่เพื่อนๆแสดงออกมานะคะ จะแสดงในลักษณะของความสุภาพอ่อนโยนนะคะ ค่อนข้างที่จะปรับตัวเก่ง เพื่อนๆมีคนในใจของเพื่อนๆอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เพราะเพื่อนๆมีความสามารถในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้งานของเพื่อนๆนะคะ พัฒนาไปได้ไกลมาก แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ชอบทำบุญนะคะ ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็ชอบทำบุญทำทานนะคะ ไม่เอาเปรียบใคร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะคะ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ เก้าเหรียญ เป็นคนที่มีความสุขอยู่ในด้วยตนเอง เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ อัศวินถือถ้วย พูดจาดีจิตใจดี รักการเดินทาง
ราชาถือเหรียญ
ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ สุขุม Temperance นะคะ ปรับอารมณ์จิตใจตัวเองได้ดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น 5เหรียญนะคะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันก็จะเป็นคนที่มักจะมีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะ เขาคนนี้นะคะมีพลังงานของชาวธาตุดินเนาะ มังกรพฤษภกันเสียส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟที่เป็นราศีธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขานะคะ อนาคตความรักของเพื่อนๆกับเขานะคะ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร Judgment นะคะ 9 ดาบ เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ อัศวินถือเหรียญ อนาคตความรักของเพื่อนๆกับเขานะคะ ก็สิ่งที่เพื่อนๆหวังเพื่อนๆรอคอยนะคะ เดี๋ยวก็จะปรากฏนะคะ เดี๋ยวจะส่งผลแล้วนะคะ สิ่งที่รอคอยนะคะ ก็จะสมหวัง ได้ข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหากันนะคะ เขาก็จะมาขอโทษนะคะ มีของขวัญนะคะ มีสิ่งดีๆมามอบให้เพื่อนๆนะคะ แต่อาจจะค่อนข้างช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาห่วงในเรื่องของความมั่นคงนะคะ แต่สิ่งที่เรารอนะคะ ก็จะสมหวังนะคะเพื่อนๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องที่มีโชคชะตานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ระหว่างเพื่อนๆกับเขา เพื่อนๆก็มองเขาเป็นคนในใจนะคะ จะต้องมีการเริ่มต้นกันนะคะ แต่ถ้าหากตอนที่เริ่มต้นกันนะคะ เพื่อนๆ ต้องให้อิสระแก่กันนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะสมหวังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสิริก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สิริ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย